ท่านนะคะก็ วันนี้ดิฉันผ่องศรีธาราภูมิ ผู้เชี่ยวชาญประจำตัวท่านประธานสภาท่านชวนหลีกภัยนะคะได้รับมอบหมายให้มารับหนังสือนะคะของพี่น้องประชาชนซึ่งวันนี้สมาคมปกป้องพระพุทธศาสนา คุณพาสิกาสุวจันทร์และคณะนะคะได้เดินทางมา ยื่นเรื่อง คัดค้านร่างพระราชบัญญัติขอแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายอาญามาตรา 206/1 และมาตรา 206/2 นะคะก็เรียนก็ ขอให้ผู้ที่มายื่นเรื่องนะคะได้ส่งหนังสือนะคะบันทึกภาพแล้วก็ได้แถลงสั้นๆนะคะ
มายืนด้านหน้าค่ะ อาจารย์ขยับขวาขยับซ้ายอาจารย์นิดนึงค่ะใช่ค่ะ
ก็ในส่วนของดิฉันก็รับเรื่องแล้วก็จะนำไปดำเนินการตามขั้นตอนต่อไปนะคะก็ขออนุญาตให้ตัวแทนได้แถลงความโดยสังเกตสั้นๆนะคะ
สวัสดีค่ะ ขออนุญาตเปิดแมสค่ะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้ค่ะสวมตลอดเวลาค่ะ
วันนี้ที่เรามาเนี่ยนะคะมาในนามของประชาชน คนไทยทั้งประเทศนะคะ การคัดค้านกฎหมาย
ไม่ได้เปิดหรือเปล่า
ส่วนเพิ่มเติม
เปิดเปิด
กฎหมายอาญานะคะ มาตรา 206/1 กับมาตรา 206/2 ที่เพิ่มหมวดการลบหลู่ดูหมิ่นศาสนา ทางภาพทางเสียงทางสื่อทุกอย่างนะคะเรามองว่ากฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันเป็นการริดรอนสิทธิเสรีภาพของประชาชนตามระบอบการปกครองประชาธิปไตยหลักๆมีเท่านี้ค่ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยพระพุทธศาสนาก็ไม่จำเป็นจะต้องไปริดรอนสิทธิของผู้นับถือเพราะพุทธศาสนาเนี่ยเป็นศาสนาแห่งการเรียนรู้ทุกอย่างต้องมีการสนทนา หา เขาเรียกว่าอะไร ปรึกษาหารือวิจารณ์สิ่งเหล่านี้มันจะต้องเป็นกระบวนการนำไปสู่คำตอบอันสุดท้ายดังนั้นหากมีกฎหมายนี้ขึ้นมาเนี่ยมันจะมีปัญหาในเรื่องการ พิจารณาว่าคำพูดไหนคือการดูหมิ่นภาพไหนคือการดูหมิ่นมันอยู่ที่การตีความ ดิฉันมองว่ากฎหมายฉบับนี้จะทำให้สังคมเนี่ยวุ่นวายมากขึ้นทางที่ดีแล้วเนี่ยในเมื่อเราเป็นระบอบนิติรัฐ ปกครองด้วย ระบอบประชาธิปไตยเนี่ยสิทธิเสรีภาพผู้คนมอบให้ประชาชนเต็มที่ไม่ควรจะไปริดรอนส่วนใดส่วนหนึ่งไม่ว่าจะเป็นการแสดงความคิดเห็นด้านใดด้านหนึ่งที่ไม่เกี่ยวกับความมั่นคงของชาติควรจะเปิดโอกาสให้ประชาชนทุกคนได้มีสิทธิวิจารณ์ โต้เถียงเพื่อหาคำตอบอันที่เหมาะสมที่สุดต่อชุมชนนั้นๆนะคะก็คง หลักๆก็มีเท่านี้นะคะมันขัดต่อระบบการปกครองประชาธิปไตยแล้วศาสนาเองเนี่ยก็เป็นเพียงความเชื่อศรัทธาส่วนบุคคลมันไม่เกี่ยวกับการเมืองการปกครองแล้วถ้าเกิดว่าต้องการความสงบร่มเย็นก็ควรจะนำเรื่องศาสนาเนี่ยออกจากการเมืองการปกครองไปเสียเพราะมันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลมันไม่ใช่สิ่งศักดิ์สิทธิ์มันไม่ใช่สิ่งใดๆแต่เป็นสิ่งที่ประชาชนเนี่ยคิดขึ้นมาแล้วก็ศรัทธาแล้วก็นับถือกันเองนะคะฝากไว้เท่านี้นะคะขอบพระคุณสื่อมวลชนทุกๆท่านค่ะ